สวัสดีนะคะ สวัสดีนะพี่เอามาอัพต้นไม้ให้นะ อย่างเช่นพี่เอาทักทายด้วยมหานครนะ มหานครฟอร์มนี้นะคะ พี่เอาขอแบ่งปันที่140 บาทนะ มหานคร140มหานคร140 บาทนะ พี่ขอทักทายด้วยมหานครนะคะ ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ Super Red นะ Super Red ใบกลมนะ Super Red ฟอร์มแดงๆแบบนี้เลยนะ Super Red ฟอร์มนี้พี่เอาให้80 บาทนะคะ80นะ ต้นนี้เป็นหลักชัยขาวนะ ใบนี้เดี๋ยวพี่เอาเด็ดทิ้งให้ หลักชัยขาวนะ หลักชัยขาวพี่เอาให้ที่80 บาทนะคะ หลักชัยขาว80ค่ะ ลูกเบนะ ลูกเบชมพูนะ ลูกเบชมพูพี่เอาให้ที่140นะคะ ลูกเบนะ ลูกเบ140 บาทค่ะ อันนี้ฟอร์จูนต้นเล็กนะ ฟอร์จูนฟอร์มนี้นะพี่เอาให้ที่140นะ ต้นนี้140 บาทนะ ฟอร์จูน140ค่ะ มหานครนะ ฟอร์ม3ต้น4ต้นเลยมีหน่อด้วยนะ ต้นนี้พี่เอาขอที่180นะ มหานครฟอร์มนี้นะ180 บาทนะ ฟอร์มก่อนนะ ต้นนี้180 บาทนะ มหานครนะคะ นี่มีหน่อแล้วด้วยนะคะ180 บาทนะคะ มหานครนะ สวยๆเลย ต้นนี้เป็นเลกาซี่เขียวนะ เลกาซี่เขียวฟอร์มนี้นะ มีลูกมีหน่อเต็มเลยนะคะ80 บาทนะ เลกาซี่เขียว80 บาทค่ะ มหานครต้นนี้ฟอร์มต้นเดียวนะพี่เอาไว้ที่180นะ มหานคร180 บาทนะคะ180เอ้ยโทษค่ะ140นะคะ ต้นนี้140 บาทนะ มหานคร140ต้นนี้เป็นสำเภาทองนะ สำเภาทองฟอร์มกอเลยนะ สำเภาทองฟอร์มกอนะ ใหญ่ เท่าตะกร้าพี่เอาเลยนะ ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่180 บาทนะ สำเภาทองฟอร์มกอ180นะคะ180 บาทค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นมุกนะ มุกชมพูนะ มุกชมพู มุกชมพูพี่เอาขอที่150 บาทนะ มุกชมพู150 บาทค่ะ ต้นนี้เป็นลูกเบนะลูกเบกายนะไม้กลายนะลูกไม้ของเบชมพูนะลูกไม้ของ เบชมพูนะต้นใหญ่เลยนะต้นนี้เปียวขอที่150 บาทนะคะ150ค่ะ ต้นถัดไปกันเลยนะต้นนี้มิ่งมงคลนะคะ ฟอร์มกอนะมิ่งมงคลนะเปียวขอที่230นะฟอร์มใหญ่มากนะกอใหญ่ด้วยนะคะ230 บาทนะคะมิ่งมงคลนะมิ่งมงคล230 230 บาทนะคะมิ่งมงคลนะต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้นะคะไดมอนด์สตาร์นะสีเปิดสวยมากไดมอนด์ต้นนี้พี่เอาขอที่250นะไดมอนด์สตาร์นะ250 บาท ฟอร์มกอสวยๆเลยนะ ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้นะ กล้วยหวีใหญ่เลยนะของไปเอานะ บานาน่านะพีชบานาน่านะกล้วยชมพูนะ พีชบานาน่าก็ใหญ่ๆนะคะ380 บาทนะคะ380นะ พีชบานาน่า380 บาทนะคะ พีชบานาน่า380ไปต้นถัดไปนะคะต้นนี้เศรษฐีเมืองนนท์นะวันนั้นพี่เอาขึ้นไม้ผิดเรียกชื่อต้นไม้ผิดเศรษฐีเมืองนนท์สวยมาก380เช่นกันนะเศรษฐีเมืองนนท์นะคะ เศรษฐีเมืองนนท์นะ380 บาทนะ380เป็นไม้ที่สวยหายากด้วย เศรษฐีเมืองนนท์นะคะ ส่วนต้นนี้เป็นฟอร์จูนนะฟอร์จูนพี่แอ๋วก็ให้ที่380เช่นกันนะฟอร์จูนฟอร์จูนก็สวยนะฟอร์จูน ฟอร์จูน380 บาทนะคะ380ฟอร์จูน380 บาทนะคะ ต้นนี้เป็นเลดอาร์มี่นะเลดอาร์มี่ ต้นนี้เลดอาร์มี่นะคะไม่ใช่กำไรนาคต่างกันมากเลยถ้าเป็นกำไรนาคเขาเรียกก็อดอาร์มี่ตัวนี้คือเลดอาร์มี่นะเลดอาร์มี่ฟอร์มนี้นะ เดี๋ยวดูก่อน เพียวให้ที่150 บาทนะเลดอาร์มี่นะเลดอาร์มี่150นะคะเลดอาร์มี่ เลดอาร์มี่150 บาทนะคะ150นะเลดอาร์มี่หน้าไม้สวยมากนะคะเลดอาร์มี่150 บาท ต้นนี้เศรษฐีสีทองนะคะเศรษฐีสีทองพี่เอาให้ที่80 บาทนะเศรษฐีสีทอง80นะคะ เศรษฐีสีทอง8เศรษฐีสีทองนะคะ80 บาทนะต้นถัดไปนะต้นนี้มหาเฮงนะมหาเฮงพี่เอาให้ที่140 บาทนะมหาเฮง140 บาทมหาเฮง140 บาท ต้นนี้คือ Black Moonlight นะ Black Moonlight พี่เอาไว้ที่308นะ Black Moonlight 380 บาทนะ Black Moonlight 380 บาท Black Moonlight นะคะ380นะ สีพยอมนะคะ190 บาทนะสีพยอม190 บาท สีพยอม190 บาทนะคะต้นถัดไปนะ ต้นนี้นะคะช้างแดงนะช้างแดงเพียงไว้ที่120 บาทนะช้างแดงใบล่างเหลืองอะ เดี๋ยวพี่ตัดให้ น้องมีทิ้งใบ120 บาทนะคะช้างนะช้าง120 บาทนะคะ ช้างแดง120 บาท ต้นนี้คือกำไลนาคนะต้นนี้คือ God Army หรือว่ากำไลนาคนะแต่เมื่อกี้เป็น Red Army ต้นนี้พี่เอาให้ที่140 บาทนะ140 บาทนะคะกำไลนาค140นะต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะกำไลนาค140 บาท140 บาทนะคะ ต้นนี้ฟอร์มกอน้องมีชื่อว่าแดงจักรพรรดินะแดงจักรพรรดิฟอร์มนี้เปี่ยวขอที่190 บาทนะคะแดงจักรพรรดิ190 บาท ต้นนี้เป็น pink ต้นนี้เป็นอะไรนะพี่เอาเรียกว่า Pink Miracle Pink Miracle นะ Pink Miracle ฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่280นะ Pink Miracle 280 บาทนะคะสำหรับ Pink Miracle 280ต้นนี้เป็น Tiger นะ Tiger 350นะคะ Tiger 350 บาทนะคะ Tiger 350 บาทนะ ต้นนี้เป็นสยามไวโอเลตนะสยามไวโอเลตฟอร์มนี้นะพี่เอาขอที่190นะสยามไวโอเลตนะ190 บาทนะคะสยามไวโอเลตนะ190 บาทนะคะ สยามไวโอเลตนะคะ190 บาทนะคะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะสยามไวโอเลตนะ190นะคะ190 บาทนะสยามไวโอเลต ไปต้นถัดไป ต้นนี้ดีเยี่ยมนะหรือว่า40กะรัตนะเปี่ยวขอที่250นะคะดีเยี่ยมหรือว่า40กะรัตนะคะ250 บาทนะ250 บาทนะคะฟอร์มนี้ วาเลนไทน์นะวาเลนไทน์ฟอร์มนี้วาเลนไทน์เปี่ยวขอที่120นะคะวาเลนไทน์120 บาท คล้าเสือโคร่งนะคล้าเสือโคร่งเปี่ยวขอที่140นะคะต้นนี้คือคล้านะคล้าเสือโคร่งนะคะคล้าเสือโคร่ง140 บาท140ค่ะ คล้าเสือโคร่ง140นะคะ ต้นนี้สุขสมแบล็กนะคือน้องเขียวออกดำเลยนะฟอร์มกอนะพี่ขอที่230นะสุขสมแบล็ก สุขสมฟอร์มกอนะคะ230บาท230บาทค่ะ สุขสมนะคะ230ต้นนี้โฟเซนนะ120บาทนะคะโฟเซน120โฟเซน120บาทนะคะโฟเซน120มรดกโลกใบแหลมนะคะ180บาทนะคะมรดกโลกใบแหลม180บาท มรดกโลกใบแหลม180บาทนะคะต้นถัดไปนะต้นนี้ หลักทรัพย์สีทองนะหลักทรัพย์สีทองให้ที่80บาทนะคะหลักทรัพย์สีทอง80บาท หลักทรัพย์สีทองนะคะ80นะ อัญมณีแดงฟอร์มกอพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ80บาทนะอัญมณีแดงฟอร์มกอพุ่มใหญ่ๆ80บาทนะพี่เอายังคงให้เหมือนเดิมนะคะราคา80บาทรับสีต้น300นะคะฟรีค่าส่งรับสีต้น300นะคะ ต้นถัดไปนะต้นนี้เป็น Lucky Army นะ Lucky Army ฟอร์มนี้นะคะเพียงไว้ที่140นะ Lucky Army ฟอร์มใหญ่แล้วก็สวยมากเลยตอนนี้ลายใบน้องสวยมากเลยนะคะ140บาทค่ะ 140 บาทนะคะ140นะต้นถัดไปนะต้นนี้ออร่าส้มนะออร่าส้มพุ่มใหญ่ๆเลยนะเดี๋ยวไว้ที่120นะคะออร่าส้ม120 บาท ไปต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้ทองมั่นคงนะน้องมีชื่อว่าทองมั่นคงนะพี่เอาพิเศษให้เลยทองมั่นคงนะพี่เอาให้ที่120นะคะทองมั่นคง120 บาท ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นออมจักรพรรดินะออมจักรพรรดินะคะสวยมากเลยใบลายใบน้องสวยนะ ออมจักรพรรดินะลายใบน้อยเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะออมจักรพรรดินะพี่เอาไว้ที่80 บาทนะออมจักรพรรดิ80นะคะ80 บาทนะ สำหรับออมจักรพรรดิ ต้นนี้นะพี่เอานะว่าน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ สาวเชียงใหม่ไม่ใช่สุขสมนะเพราะว่าน้องเป็นใบใหญ่สาวเชียงใหม่นะหรือว่า มิตรเชียงใหม่สาวเชียงใหม่ต้นนี้นะ พี่เอาขอที่180 บาทนะสาวเชียงใหม่นะ180 บาทนะใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆสุขสมแต่เขาสีแป๊ดกว่านะสาวเชียงใหม่นะคะ180 บาทแต่อีกชื่อนึงพี่อาจไม่แน่ใจ แต่ตอนที่สวนเขาเรียกมาคือสาวเชียงใหม่นะคะใบใหญ่กว่าสุขสมนะคะแล้วก็ก้านสั้นใบแข็งๆเลยนะคะ180 บาทนะคะ180ต้นนี้คือสุขสมนะสุขสมฟอร์มเล็กนะพี่เอาไว้ที่120นะต้นนี้นะ120 บาทนะสุขสมนะคะ มหาเฮงนะมหาเฮงฟอร์มแดงๆแบบนี้พี่เอาไว้ที่120นะเอ้ย140นะมหาเฮง140นะคะใบแดงกลมแข็งแบบนี้เลยนะคะมหาเฮงนะ140 บาทค่ะ ถูกใจต้นไหนชอบต้นไหนนะ ทักแชทหาพี่แอ๋วได้เลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ